เชี่ยกูเพิ่งนึกได้ว่ากูยังไม่ได้ตัดคลิปวันนี้เดี๋ยวกูจะรีบไปตัดคลิปให้นะพอดีแม่ประชุมเช้ายิ่งยาวเลยไอ้เหี้ยคือก่อนประชุมเช้า9 โมงกูก็มีคุยงาน เสร็จประชุมยิงยาวนี่จะ11 โมงหิวข้าวลงไปกินข้าวเดี๋ยวรีบตัดให้เดี๋ยวรีบตัดให้รอแป๊บนึงนะขอโทษนะครับ เอ้ย แล้วก็ นั่นแหละประชุมเช้าทำงานเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวมีอีเมลที่ต้องไปแก้เพิ่ม เดี๋ยวขอตัดคลิปเมื่อวานก่อนเอ้ยขอกินข้าวก่อนไปกินข้าวไปกินข้าว เว้ยตัดคลิปเสร็จแล้วขอโทษทีนะที่ โอ้วันนี้บ่ายเลยว่ะเพิ่งตัดเสร็จเนี่ยโอ้โห เซ็งตัวเองชิบหายแต่ว่ามันงานมันยุ่งมากเลยเว้ยคือตอนเช้าอ่ะมาอธิบายให้เข้าใจกันขอโทษที่ลงช้านะครับก็คือ ตอนเช้าอ่ะ มันมีคุยงานตั้งแต่ตอนก่อน9 โมงเลยแล้วก็คุยงานยาวจนประชุมเสร็จมีคุยงานต่อแล้วก็ตอนเที่ยงก็แม่งมีปรับเรื่องโทเค็น API ที่แบบ ตลกอ่ะ แต่ว่าช่างมันเถอะนั่นแหละแล้วก็ เลยมีโอกาสได้มาเนี่ยตัดเนี่ยครึ่งชั่วโมงก่อนบ่ายแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าบ่ายมีประชุมต่อหรือเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละครับเหตุผลวันนี้งานมันยุ่งมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีวีนี่มันเห็นป่าวะยอดเยี่ยมเลยนะเมื่อคืนก่อนนอนได้ดู หรือว่าเราจะกลับไปตัดตอนช่วงก่อนนอนอีกเหมือนเดิมอีก ดีป่าวะ หรือไม่ก็โยกเวลาลงมานิดนึงคือเหมือนแบบตอน 3 ทุ่มครึ่งอ่ะก่อนที่กูจะนอนก็เอาลงมาตัดดีป่าวะ มันก็น่าจะช่วยให้มันแบบไอ้นี่ดีขึ้นนะ แล้ว 4 ทุ่มเข้านอนก็นอนดูทีวีอะไรง่วงหลับ ก็น่าจะดีเพราะว่าเมื่อคืนแม่งกว่ากูจะหลับกูก็ล่อไปตี 1เหมือนกันอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็ไอ้ vlog อันเนี้ย ไอ้ vlog ถ้าเทียบกับที่มึงดูตอนนี้ก็คือ vlog ของเมื่อวานอะนั่นแหละกูใส่เพลงใหม่เข้าไปเพลงนึงนะถ้าใครที่ติดตาม vlog ก็ น่าจะ ฟังออกเพราะว่าปกติเพลงมันจะเป็นเพลงเดิมๆอยู่แล้วมีอยู่2เพลงมีเพลงตอนปิดกับเพลงตอนเปิดใช่ไหมแต่เนี่ยกูใส่เพลงใหม่เป็นเพลงหนึ่งซึ่งไอ้เพลงนี้ก็คือ spoil เลย เพลงที่จะเข้ามาในปีหน้าเป็นน่าจะเป็น main theme หรือเปล่าหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆเพลงปีหน้าทำไว้ตั้งใจมีอยู่ประมาณ 3-4 เพลง ซึ่งเพลงมันก็จะมีเพลง drive ที่แบบมีความรู้สึกพุ่งๆเนี่ยแบบเพลงที่ใส่ไปเมื่อวาน1เพลงแล้วก็เพลงชิลเป็นแบบ R&B 1เพลงแล้วก็เป็นเพลงแบบ ตุ๊กปิ๊กตุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอีกเพลงหนึ่ง เอ้ยอีก2เพลงดิไอเพลงปุ๊กปิ๊กนั่นแหละครับก็รอดูรอติดตามกันไปก็เดี๋ยวตอนนี้ไปอัพคลิปก่อนโอเค render เสร็จแล้ว เย้ จบวันละ ไม่เชิงว่าจบวันหรอกก็5 โมงกว่าแล้วอะแต่ว่าจบวันการทำงานแล้ว เพราะว่า ไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูทำเยอะมากวันนี้ตอนเช้าทั้งเช้าจนเกือบบ่ายก็คือประชุมใช่ไหม แล้วตอนบ่ายก็มีคุยงานต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็เลยได้ทำไอ้โทเค็นเมื่อเช้าที่บอกไปเสร็จเรียบร้อย confirm อีเมล service แล้วก็ มีอะไรวะ deploy ไม่ใช่ deploy commit เก็บไว้ละเรียบร้อย ไม่ได้ดูทีวีเลยวันนี้ได้ดูแป๊บเดียวได้ดูคลิปเดียวเอง เซ็งแล้วก็ไอเนี่ยไอสายที่กูสั่งมาเนี่ยอันนี้กูเล่าให้ฟังยัง ว่าหูฟังอันเนี้ยก็คือ Kinera BD 000005 หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย เนี่ยรุ่นเนี้ยโคตรเจ๋งสายโคตรแจ่มเนี่ยมึงดูดิเป็นสาย อันนี้อย่าเรียกว่าแค่สายถักนะมันถักสายด้วย <laughs> คือตัวสายอ่ะเป็นสายถักอยู่แล้วไอตัวเนี่ยไอตัวที่เส้นๆอย่างเงี้ยคือสายถักใช่ไหมอันนี้เขาถักสายมาเพิ่มอีกโอ้โหโคตรสวยแล้วมันความยาวมันกำลังได้เนี่ยประมาณเมตรหน่อยๆป่ะวะไม่รู้ แล้วก็ คือกูอ่ะชอบ character ของไอ้หูฟังอันนี้อยู่แล้ว แล้วพอฟังแล้วก็มันกลับมาละเสียงแบบเก่าที่เคยได้ยินตอนช่วงสมัยมหาลัยไอ้หูฟังนี้นี่กูจำได้ว่ากูซื้อตอนปี3อ่ะแล้วตอนนี้กูทำงานมาเท่าไหร่ 4-5 ปี ปี3บวก2ปีอุ้ย นานนะเนี่ย นานนะเนี่ย เกือบ10ปีได้นะ8ปีได้อ่ะ8ปีได้อยู่7ปี8ปีได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้รุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมในช่วงนั้นอ่ะนะแล้วก็มันแต่ว่าเป็น driver เดียว เสียงมันดี สำหรับกูอ่ะก็คือคนเบสอ่ะนะกูอ่ะเล่นเบสแล้วกูก็ชอบฟังเบสใช่ไหมไอตัวเนี้ย character ของมันก็คือเบสแน่นๆจ๋าๆจัดๆเลย ตัวเบสจะอยู่กับหูมึงตลอดเวลาต่อให้เบสเพลงนั้นจะ mix มาบางเท่าไหร่ก็ตาม แต่ สำหรับกูคือมันไม่ล้นสำหรับกูคือมันชัดเบสชัดไม่ได้แปลว่าล้นเข้าใจปะแต่สำหรับคนที่แบบเขาไม่ได้ฟังเบสกันอยู่แล้วจะรู้สึกว่าอึดอัดหูอึดอัดว่ามันล้นแต่ว่ากูก็ ใช้มามันก็โอเคนะอีกอย่างหนึ่งสีมันก็
A few moments later.
อีกอย่างหนึ่งสีมันก็สวยด้วยเนี่ยมึงดูดิ สีน้ำเงินสีแดงเท่ชะมัดยา อีกแป๊บหนึ่งพระอาทิตย์ก็น่าจะตกแล้วเดี๋ยวเอาไปถ่ายพระอาทิตย์ให้ดู เฟร จบวันแล้ว นี่กูมานอนพักผ่อนแล้ววันนี้กูไม่ได้เล่นเกมนะเพราะว่า ในแก๊งในดิสเขาตีดอทกันกูก็เลยอ่ะนอนพักผ่อนแล้วกัน แล้วก็ดูทีวีไปเรื่อยเปื่อย แล้วเดี๋ยวจะอาบน้ำลงไปไอ้นี่ละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมก๋วยเตี๋ยวขายปะวะไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละจะลงไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาตัดคลิปนี้เพราะว่าไม่อยากให้มันค้างคาเหมือนวันเนี้ยวันนี้ขอโทษทุกคนมากๆเลยที่กูลงเลท ไปถึงบ่าย นะ แต่ก็อย่าลืมนะไอคลิปนี้มันคือคลิปย้อนหลังนะมึง นั่นแหละครับแต่วันนี้ลงพรุ่งนี้ ตามนั้นอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น้องตะมันทำช่องว่ะแล้วก็แบบ เมื่อกี้ทุกคนในดิสแม่ง ต่างบอกว่า เอ้ยไม่ใช่ทุกคนดิไอ้ท็อปอยู่ๆไอ้ท็อปมันก็พูดขึ้นมาว่าพี่ผมก็มีช่องนะเฮ้ย นายเองก็เป็นยูทูบเบอร์อย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่ว่ากูก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่ากูเป็นยูทูบเบอร์นะเพราะว่า กูแค่คนทำคลิปที่ลงทุกวัน จริงๆไอ้ vlog เนี้ยมันก็เก็บเป็นไดอารี่นะอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละ ยังไงก็ฝากไปตามช่องน้องตาด้วย ชื่อช่องอะไรวะกูจำไม่ได้เอาขึ้นให้อันเนี้ย ไป ถ้าใครชอบแบบหมัดมวยหรือเปล่าน่าจะเป็นทรงหมัดมวยมั้งที่กูเข้าไปดูคลิปแรก ก็นั่นแหละครับไปตามกันได้น้องตาที่เคยไปหาในเดย์ที่ไประยองกับพี่นิวนั่นแหละ ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวลงไปกินเตี๋ยวลงไปก่อนแล้วค่อยอาบน้ำหรืออาบน้ำก่อนค่อยลง ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยขึ้นมาอาบน้ำโอเค เจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์ทุกอย่างครับบ๊ายบาย